กลับมาเล่น RoV แบบจริงจังแล้ว กลับมาเล่นทั้งทีต้องเล่น main เก่าซะแล้ว ชื่อเท่มาก
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ใครแถวนี้ตดวะ
ないでしょうけど。
ทำไมข้างบนนี้ไม่ตั้งสองตัว
Wait a minute.
อ่ะแล้วเพื่อนเข้าไปอ่ะ ไม่น่าเลย
Where are you going? Where are you going? Where are you going? Okay.
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
กูแค้นไอ้เหี้ย Goodbye.
ในวันที่หนึ่ง
ได้จะทำอย่างนี้ใช่ไหม
มาแล้วเพชรดีมาขอถ่ายรูปแล้ว
An enemy has been defeated.
มาแล้ว
กัดมันตายโลด กัดมันตายเลยไม่ต้องไปสนใจมัน
ทำอะไรอ่ะ
恩怨无休少一年，今年我发现这刀剑那年。
为什么我不懂，却总敞开手里的听说一杯永远。
只是走在路上。